ฮัลโหลไฮโฮสวัสดีทุกท่านเดี๋ยวผมนะผมเป็นใครนะผมที่นิ้วผม วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกมการเล่นครั้งสุดท้ายแล้วผมทุกคน ก็พอดีผมอยากจะ อัดคลิปเกี่ยวกับการเล่น Revenant ให้ได้มากที่สุดนะผมทุกคน ก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมา พอดีที่บ้านเสียงดังไปหน่อยเนาะพอดีก็อยู่บ้านญาตินั่นแหละ ก็ ช่างเขาเดี๋ยวผมค่อยเพิ่มเสียงตัวเองให้ดังขึ้น
แค่มีดเดียวจากหัวถึงท้ายไส้ในทั้งหมดก็จะออกมา
โอเคเจอกันในสนามผมทุกคน โอเค
เราไปกันทางนี้ไหมที่รัก
เล่นเกมที่เรารักให้เต็มที่ผมทุกคนก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกับมันอีก
ไร้แรงโน้มถ่วง วิธีเดินทางเดียวที่คู่ควร
อยู่ไหนวะ
กำลังยิงสู้อยู่ พวกเขาถูกน็อกแล้ว
ฉันยิงโดนบอดขนพัสดุ
กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว น็อกแล้วหนึ่งราย
มีทีมที่สองกำลังยิงใส่เรา
อยู่นิ่งๆกำลังโดนยิง
เป้าหมายที่นี่
สังหารไปหนึ่ง ได้กุญแจห้องนิรภัยแล้ว
ลอยไปเลยนิวตี้
มี care package กำลังส่งมา
การยิงต่อสู้ น็อกแล้วหนึ่งราย
มอง บนฟ้า
สังหารไปหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปหาคนต่อเลยครับผมทุกคน ผมจะพยายามทำคลิปที่ ทุกคนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูให้ดีที่สุดนะผมทุกคน จะพยายามตัดต่อมาให้ดีที่สุดเลย
กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป กำลังวางตัวแปรอิสระเข้าไป
กำลังโดนยิงมีคนอยากตายซะแล้ว
เอ้ย What the fuck
กำลังยิงใส่พวกเขาน็อกแล้วหนึ่งราย
ไปต่อผมทุกคน ไปต่อกันเลย
โปรดระวังช่องว่างขณะออก และขอให้มีวันที่สดใส รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ผมแล้วคิดถึงเสียงรถไฟนี่เหลือเกิน เกมจะปิดแล้วเนาะ ก็เล่นให้เต็มที่ผมทุกคน
รถไฟกำลังจะออก สถานีต่อไป โรงกลั่น
โชคดีนะรถไฟ
กำลังโดนยิง
ขอฉันลอยหน่อยได้ไหม
เกราะกำลังชาร์จ
น็อกแล้วหนึ่งราย
พบศัตรูแล้วอยู่ใกล้ๆกำลังโดนยิง
สังหารผู้สุ
ปืน Flatline คงไม่ได้เห็นอีกแล้วล่ะ
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล3
ซื้อได้แล้วมีทีมที่สองโจมตีเรา กำลังชาร์จเกราะ
ไปต่อหน่อยเพื่อน ไปต่อหน่อย
กำลังเหนี่ยวไก
อยู่เงียบๆพวกใส่ชุดหนัง
พวกมันมาหรือเปล่าวะ
กำลังรักษา
โอเคเพื่อนมันไม่มาเออไม่มาก็มาละ
กำลังยิงสู้อยู่ กำลัง reload
อยู่เงียบๆพวกใส่
ช่วยด้วย
เศษขี้เถ้าเศษขี้เถ้าเราทุกคนล้วนคืนกลับสู่ธุลี
วง safe zone อยู่ใกล้ๆเรามี1 นาทีเต็มให้เดินเล่น
สังหารไปหนึ่ง
ไม่เป็นไรเพื่อนกูมาแล้ว
ลุกขึ้นซะก่อนฉันจะฆ่าแกเอง
คอยดูไว้ วง safe zone อยู่ใกล้ๆและจะหดในอีก30 วิ
หนึ่งสองสาม เปิดห้องนิรภัยไปครั้งสุดท้ายผมมาสักคน
ฉันเปิดห้องนิรภัยแล้วมันเป็นของฉัน
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล3
เลเวล 4เราลำตัวเลเวล4จะลด cooldown ลงและพลังไม่สังหารได้อย่างต่อเนื่อง กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้ กำลังโดนยิง มาที่นี่แล้วช่วยฉันที
โอ้เพื่อนช่วยกูด้วย
สูดหายใจเข้าไปสิ
รอบที่ 3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังยิงต่อสู้
ดีมากเพื่อนทำดีมากเอาเลยสวย ชุบเลยเพื่อนชุบเลย
ความตายต้องรอไปก่อน
ลอยไปเลยนิวตี้
หวังว่าคุณจะไม่ได้หวังคำขอบคุณหรอกนะ กำลังชาร์จเกราะ
เพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไปแล้ว
กำลังยิงใส่พวกเขา น็อกแล้วอีกราย
ฮ่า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 
พบเป้าหมายทดลองตรงนี้
กำลังใช้กล่องพยาบาล
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวล3
พบเกราะลำตัวตรงนี้ เลเวล 4 กำลัง reload มีโล่น็อก
มีเกราะลำตัวตรงนี้เลเวล4พบเป้าหมายที่นี่
ขอฉันลอยหน่อยได้ไหม
พบอีกแล้วเหรอ
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลองน็อกเป้าหมายทดลองแล้ว
วง safe zone อยู่ใกล้ๆเรามีหนึ่ง
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการทดลองกันเลย
กำลังยิงต่อสู้ฉันน็อกศัตรู
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
ดูนี่สิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้ว
ตามสบายเลยเพื่อน
กำลัง
พบเป้าหมายทดลองที่นี่
ลอยไปเลย
สังหารไปหนึ่ง
กำลัง reload
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ใจเย็นๆไว้ที่รักเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
พวกเขากำลังปล่อยเครื่องสร้างไอเทมลงมาหาเรานะถ้าคุณสนใจ
ขอฉันลอยหน่อยได้ไหม
ทั้งทีมลงไปนอนคลุกฝุ่นแล้ว
โอเค ก็ถือว่าจบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ โอเคได้กล่องสุดท้ายแล้ว ก็ ยินดีที่ได้ร่วมเล่นกับเราผู้เล่นทุกๆคนใน Apex นะผมทุกคน แล้วก็ยินดีที่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Apex นะผมทุกคน ก็ขอให้คลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปความทรงจำที่เกี่ยวกับ Apex ไปชั่วนิรันดรนะผมทุกคน จะใช้คำยังไงดีอะก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นความทรงจำเกี่ยวกับ Apex Mobile แล้วกัน ที่เป็นเกมที่เคยสร้างความรู้สึกดีๆให้ผมมากมายผมทุกคน ก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนตี 5ไม่ก็6 โมงเนาะ ก็ช่วงเวลาปิดพอดีเลย ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วก็คอยกดติดตามด้วยว่าผมจะไปทำอะไรอีกเนาะ ผมอาจจะหยุดเล่นเกมไปสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะเก็บตังค์ซื้อ PS5 มาเล่นก็ได้ผมทุกคน ใครจะไปรู้ล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ